หมึก
สวัสดีค่ะหายหายหนาไปนานสิพามากินก้อยงัวจ้ะเฮ็ดเอง
ตูดหมึก น้ำพริกก็กิน
กับผัก
เลี้ยงเลย
ผักสดๆเต็มเลยมาจ้ามากินน้ำกัน เอ๊กินไหมเนี่ยลาบดิบ
ย่าง ย่างกินแล้วหยุดไม่ได้อะพี่บาสลาบดิบ
หวานดีอะอืมนั่งแป๊บเดียวเหงื่อแตกเลยอุ้ยเอ็ม
น้ำพริกเองอยู่ไหนน้ำพริกอะไรเอาให้หน่อย
อยากว่องมากินผู้เดียวไม่ถูกกินน้ำ
ผักอะไรพี่อยู่
พักอันติ้ว
อืมเข้มข้น
นี่เหรอ
อืมสีรสเดียวกับพี่เลย
หวานนะ การกินดิบมันเป็นวัฒนธรรมของแต่ละบ้านนะจ๊ะผู้ใดบ่กินเพิ่นก็บ่กิน แต่ถ้าบ่เคยกินก็บ่แนะนำให้กินดอกมันบ่ค่อยดีปานใดแต่เดี๋ยวกินมาแต่น้อย
อะไรอยู่
มะม่วง
อ๋อไอโอโทโอทูอะไรเหรอ
อืม คุณแม่ฝากมาให้ พอพากินแต่น้อยพอขางัวขายก็เลยกินเป็น แต่โดนๆกินเทื่อค่ะบ่ได้กินดุ
อ่ะน้ำพริกเผา แล้วมันเรียกว่าขนมมันนั้นอ่ะ
อืมมันนึกว่าขนมแมว
อืมเป็นซองซอง
ลูกหอมให้ตาตีไปซื้อยาบักกอกให้ก็บ่มีเหงื่อแตกออกแล้ว
อะไรลูกนะ
แกล้ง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 น้ำไม่บอก
จะไปกินในห้องแอร์จะเกรงใจลูกค้า
ไม่เหรอเขาโอนให้ยัง
โอ้ยอากาศร้อน
แม่งแย่ทางดิหนูจะนั่งบนนี้
อยู่นำกันหลายคนนี่จ้ะถ้าเพิ่นบ่กินดิบนำ
พี่เรียนไม่ได้
อีปอนอยู่ผู้เดียว
กลัวไม่มีใครกินด้วยพี่ก็เลยแบ่ง
อืม
เอาเอาเอา
ไม่พักหลายอย่างไม่เปลี่ยน
ว่า คือ คือเอาเห็ดดิบมาให้กิน
พ่อแค่เลยพ่อบัดดี้
กิน กินแล้วอ่ะ
เลย
เห็ดดิบ
นึกว่าเห็ดลวก
เห็ดดิบ
แล้วเป็นไหมคายก็ไม่ได้จะกลืนก็ยังไง
มันลวกด้วยเหรอ
ไหนเห็นดิ
เห็ดดิบกินได้เหรอ
ไม่ได้ไปลวกกันเหรอ
กินได้อืมมันแข็งแข็งอยู่อ่ะดิบ กิน
ทำอะไรวะดีนะแฟนเหรอ
ชา
ชาไหน
ชาผสมน้ำไง
อืมชาอันไหน ชาระบายหรือชาเขียวเอง
ชาของเขาชามันนะ
ไม่หนูยังไม่ได้กินชาเลยพี่ ไม่ได้กินอะตำกล้วยไอเนี่ยนานอ่ะ
ผสมน้ำเย็นหรือน้ำร้อนวะ
เอา เออเอาเมื่อคืนออก
มันจะไม่ละลาย
แล้วแต่อารมณ์มัน
ชาลิปตันปะมันชงได้ทั้งเย็นทั้งร้อนเนี่ย
อืม
ชามะนาวอะ
ทั้งเย็นทั้งร้อน แต่มันมีผงอะไรนะ
น้ำตาลเนี่ย
มันไม่ละลาย
อืมทำไมไม่คนก่อนแล้วค่อยเทลงมา
เขย่าเลย
คนเหนียวเหนียวบางทีเรื่องฉลาดบาสก็ดูโง่นะน่ารัก
คือบ่นทำไม
เนี่ยบ่น
กูจะทำยังไงมันเรื่องของกูไหม
แล้วบ่นทำไม ว่าไม่ละลาย
ก็ถามดูเฉยๆว่ามันร้อนหรือเย็น
นี่จะดังเพราะคลิปนี้แหละมีคนมาด่ากัน
กดลบกดลบ
บางทีเราต้องทำอะไรแปลกๆนะพี่แอนเพื่อให้คนสนใจนะ
เอาเหมือนไอ้นั่นไง ใครนะนักร้องอะนักร้องลูกทุ่งที่โดนด่า การดาเหรอ
มันเลียนแบบพิมรี่พายไง
อืมมันจะเรียนแบบอะแต่มันไม่ดัง
ไม่คือไง
ใครวะลองดู
การดาอะ
ไม่รู้จัก
อร่อย กันดาอาสยาม
ต้นหอมเยอะไปนะ
เกี่ยวเลย
อย่า
อืมอะไรอ่ะ
เอเอปลายช้อนอีกแล้ว
อืมถ้วยก็ยิ่งน้อยอยู่
หนูเกลียดถ้วยมันมากนะแต่ละวันมันจะกินแบบนี้แหละ
ห้ามแล้วไง โอ้ย
นี่คือ
เอาอีกเว้ย ไปช้อน
พี่ว่าเย็นนี้เราต้องกินหมูกระทะแล้วว่ะเอ
โอ้ย มีนัดอีกแล้วเนี่ย
เอาละเอาละ
หนูละเสียวที่ทำงานชวน กินหมูกระทะเนี่ยอีตรงอันนั้นมันเปิดละ
เหรอ
ไม่ใช่อีตรง ที่เราไปกินงานมาร้านอะไร ตรงข้ามกับแถวๆเยื้องปั๊มน้ำมันที่หนูเคยบอกอะไอ้ร้อยเก้าเก้าน่ะ เปิดอะ
อ๋อ
อืม
นี่เหรอ
น้ำจิ้มอร่อยอยู่นะ แต่ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
รอให้มันซาซาก่อนเดี๋ยวค่อยไป
อืม กลัว
มันจะเป็นหมาสองตัวแรกนะที่ติดโรคโควิด จากพ่อกับแม่
อะไร
น้ำมะตูมเลยเว้ย
แดกนะ
เรียกท่านหญิง
บอกว่า
เรียกท่านหญิงเนี่ยเคยรับประทานน้ำชาครับ
พ่อ
กูไม่มีพ่อ
ดีนะมึงไม่มี
อืมไม่อยากนึกถึงอาโจอยู่
ต้องใส่น้ำแข็งว่ะพี่ว่าถึงจะอร่อย
เกี่ยวอะไรวะ
น้ำแข็งในตู้ก็มีนะ
เกี่ยวอะไรกับอาโจ
ก็ประชุมแล้วกิน แต่ว่าไม่ใช่น้ำชาแบบนั้นชาจืด
มันเป็นชา
อันนั้นก็เป็นชาผงอะเอเป็นเส้นอะแล้วก็
ๆอืม
ชาชาหลงอู่
แช่น้ำกิน
เฮ้ยนั่นแหละ โอ้ ออกชื่อไปหมดแล้วมั้ง
แก้วเล็กไปนะ อืม
เอาน้ำแข็งมาจากไหน
ช้อนเดียวพอ เทกมา ร้อนว่ะ
ดูดฝุ่นด้วยนะ
คำสุดท้ายเราสิไปกินกับเพื่อนๆละ มันสิโหลดซาจ้ะ
น้ำแข็งมันหนาขึ้นแล้วน่ะอ้วนต้องกด
ราคาอร่อยเลยค่ะ